สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเหมือนเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอน อรดี พร้อมทั้งครอบครัวน้องเพชรน้องพลอย แม่สุผู้สุคนละพี่น้อง พร้อมทั้งย่าแตน บอสบอย แล้วก็สุขสันต์วันเกิด แม่แตนเนาะพี่น้อง สุขสันต์วันเกิดยายแตนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พระคุณสำหรับคุณยายดูแลน้องเพชรน้องพลอยเป็นอย่างดี ขอบพระคุณทุกๆ อย่างครับ แม่แตนแล้วก็โพสต์คือกันพี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงเด้อ ดองแตน วันคล้ายวันเกิด น่าฮักเนาะพี่น้อง แล้วกันซ้อแอนกัน โพสต์ในอันแฟนเพจแล้วพี่น้องว่า สุขสันต์วันเกิด แม่แตน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆ วัน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็พร้อมรูปภาพ น่าฮัก น่าฮักพี่น้อง พร้อมทั้งครอบครัวสู่ผู้สู่คนพี่น้อง น้องเพชรน้องพลอยเป็นตาฮักเป่าเค้ก น่าฮักคักพี่น้องจ๋า เอฟซีหลายๆ ท่านก็หลั่งไหลเข้ามาร่วมแสดงวันเกิด สุขสันต์วันเกิดของแม่แตนเนาะพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองค่ะ สุขสันต์วันเกิด ขอให้คุณแม่มีความสุขทุกๆ วัน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณยายแตนของเต้าแฝด น่ารักจังเลย เป็นตาฮัก ตาฮักเนาะพี่น้อง สุขสันต์วันเกิดพร้อมลูกพร้อมเต้าพี่น้องจ้า น่าฮักคัก ยายแตนแล้วก็ไปหาคุณยายอัน อยู่บ้านของคุณยายเฒ่าเนาะพี่น้องจ้า สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่แตน สุขภาพแข็งแรงค่ะ แม่แตน ยายแตนของเต้าแฝด น่ารักที่สุดเลย พี่น้องเอฟซีหลายๆ ท่านกำลังไหลเข้ามา สุขสันต์วันเกิดคุณยายแตนเนาะพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้แม่แตนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันเดียวกันกับหนูเลย คุณแม่ น่าฮักคักพี่น้อง สุขสันต์วันเกิด เป็นตาฮักคัก พร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมหลาน โอ้ยพี่น้องจ๋า ดีใจนำยายแตนพี่น้อง น่าฮัก เพราะได้สุขสันต์วันเกิด จัดงานวันเกิดพร้อมลูกพร้อมเต้าเนาะพี่น้อง เป่าเค้ก แล้วก็หลานพร้อมสองคนพี่น้อง บอสบอย ซ้อแอน ละกัน พร้อมทั้งสู่ผู้สู่คนครอบครัวพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณยายแตนเด้อจ้า ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า อยู่ดีมีแฮงนำลูกนำหลานเด้อ คุณยายแตน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย